สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Line Developer Secret Tips นะครับ ผมจิรวัตรการันวิทยาการครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับการ Verify x-line Signature สำหรับนักพัฒนา Chatbot ที่ใช้ภาษา Node.js ครับพูดถึงการพัฒนา Chatbot วันนี้นะฮะคนที่ใช้ภาษา Node.js ในการพัฒนา Chatbot เนี่ยมีเยอะมากนะครับในบ้านเรานะครับ และจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เนี่ยมาจาก Community ของเรานะครับมีนักพัฒนาท่านหนึ่งนะครับมาตั้งกระทู้ถามว่าเอ๊ะการใช้ x-line signature เนี่ยเวลาตรวจสอบข้อมูลที่ส่งมาจากเซิร์ฟเวอร์ของ Line เนี่ยนะครับกรณีที่เป็น text อย่างเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มี text มาพร้อมกับ emoji เนี่ยนะฮะมันก็จะมีปัญหานะครับ verify ไม่ผ่านนะครับทั้งที่ไม่ได้มีการไปแก้ไขตัว payload ที่มาจาก Line Server เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามารู้จักนะครับ x-line signature ก่อนนะครับพูดถึงนะครับตัว webhook event ที่วิ่งเข้ามานะฮะหาตัว API ที่เราสร้างขึ้นนะครับที่ไปผูกกับ Chatbot เนี่ยนะฮะมันจะมี payload มาให้เราทั้ง header และ body นะฮะมีแยกส่วนกันมานะครับโดยใน header เนี่ยนะครับมันจะมี object ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า x-line signature นี่ดูจากที่หน้าจอได้เลยนะครับ x-line-signature นะครับโดยคุณสมบัติของไอตัว x-line-signature เนี่ยนะฮะมันมีไว้สำหรับให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียน generate ตัว signature ขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วเอามา compare นะครับ compare ว่าเอ๊ะข้อมูลเนี่ยที่มันอยู่ในตัว payload เนี่ยมีการถูกดัดแปลงก่อนที่จะมาถึงปลายทางนะฮะของเราหรือเปล่านะครับมันจะเป็นตัวตรวจสอบได้ ถ้า signature เหมือนกันเป๊ะนะฮะแบบนี้ไม่ถูกปลอมแปลง แต่ถ้าไม่เหมือนกันเมื่อไหร่ มีการแก้ไขเกิดขึ้นแน่ๆนะครับอ่ะมาดูกันครับ ใครที่อยากจะ implement ตัว x-line signature นะครับ ก็จะมี document ที่อยู่ในLine ไว้เรียบร้อยแล้ว Line Developer นะครับเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะไปดูที่ Medium Blog Post Line Developer Thailand ที่ผมเขียนไว้ก็ได้นะครับ โดยมีภาษาที่รองรับหลายภาษาด้วยกันนะครับในหน้าจอเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะโฟกัสที่ Node.js ที่มีผู้ใช้เยอะมากๆนะครับอ่ะโค้ดชุดนี้นะครับผมก็ดึงมา implement อยู่ในโค้ดของผมเลยนะครับไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าเอ๊ะมันช่วยป้องกันยังไง x-line signature ผมมีตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะครับ โดยตัวอย่างแรกนะครับผมจะไม่ implement อะไรเลยนะครับเข้าไปในตัวโค้ดของผมไม่มีตรวจ signature ว่างั้นดีกว่านะครับ อันนี้เป็นก้อน payload นะครับที่ผมไป snap เอามาได้นะครับ และนี่คือ x-line signature ที่ผมไปเอามาจาก header ได้ ข้อมูลชุดนี้นะครับ text คือคำว่าทดสอบไม่มีการแก้ไขใดๆ ผมลอง request ไปที่ webhook ทันที ผลปรากฏว่านะฮะมันขึ้นว่า post อันนี้คือผ่านมาได้นะครับ ถ้าผ่าน webhook ผมมาได้เนี่ย ผมจะทำงานแค่พ่นไปบอกหน่อยว่าอันนี้เป็น method อะไรที่ request เข้ามานะครับ อันนี้คือผ่านปกตินะครับ คราวนี้ผมก็ใส่ 555 เข้าไปนะครับ request อีกครั้งหนึ่งก็ยังผ่าน เห็นไหมฮะ แบบนี้ก็จะไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะปลอมแปลงตัว payload แล้วก็ request เราก็มาได้ แล้วสคริปต์เราที่อยู่ข้างล่างนี้สมมติมีอีก100บรรทัด มันก็ทำงานหมดเลยนึกออกไหมครับ คราวนี้เราจะกันยังไงนะครับ โค้ดชุดที่เราได้มาจากตัว document เนี่ย ผมก็เอามา implement ซะเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ผมก็จะเปิดแล้วนะฮะ ชุดเดียวกันนะครับ โดยนะครับในโค้ดชุดนี้ผมขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าผมมี print นะครับตัว header กับ body ไว้นะครับ ผมมีดึง request body ซึ่งเป็น payload ที่วิ่งเข้ามาในส่วนของ body เนี่ยมาใส่ตัวแปร text นะครับ เอามาสร้าง signature นะครับ ตัว text ที่ว่านะฮะ เอามาสร้าง signature ตามสูตรที่ document line ให้มานะครับในภาษา Node.js นะครับ มีการ print show นะฮะตัว signature ที่ผมได้นะครับออกมาด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะมันจะ verify signature ที่มาจาก header นะครับและ signature ที่ผมสร้างขึ้น ตรงกันให้ผ่านไม่ตรงกันไม่ให้ผ่านครับอ่ะไปดูไปทดสอบกันเลยดีกว่า ผ่านตัว Line จริง ๆ เลยดีกว่าว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะฮะจุดนี้นะครับผมได้พัฒนาตัว webhook ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ API นะครับแล้วก็ไปผูกกับตัว Developer Console นะครับเป็นอันนี้นะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเบื้องหลังเนี่ยมันเป็น Cloud Function for Firebase บวกกับ ngrok นะครับรันใน local จะได้ไม่ต้อง deploy แก้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมไม่ผูกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดู log ใน Emulator Suite ได้เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรามาลองทดสอบเลยแล้วกันครับ ผมจะพิมพ์คำว่า test ครับเข้าไปก่อน ตึมเอาแล้วนะฮะ payload ขยับแล้วนะฮะมาดูฮะจุดแรกก้อนที่1นะฮะก้อนนี้นะฮะเรียกว่า header นะครับ print header มาก้อนที่ 2 ก้อนนี้นะฮะจะสังเกตว่ามันมี text คำว่า test อยู่นะครับ ก้อนนี้ก็คือตัว body และสุดท้ายนะฮะก้อนที่ 3 my signature คือ signature ที่ผมได้นะฮะจุดที่จะให้โฟกัสก็คือ signature ครับ x-line signature ที่มาจาก header ขึ้นต้นด้วย k เล็ก z ใหญ่ จบด้วย ms เท่ากับนะฮะสิ่งที่ผม generate ตามโค้ดใน document มาได้คือ k เล็ก z ใหญ่จบด้วย ms เท่ากับไม่มีปัญหาเลยครับ ถูกต้องเป๊ะๆเลยนะฮะคราวนี้สิ่งที่จะมีปัญหาก็คือในกรณีที่มีผู้ใช้ของเรานะครับ copy ตัว emoji จากที่ไหนก็ได้นะฮะเป็น public emoji ที่มีอยู่ทั่วไปตามเว็บ หรือตามคีย์บอร์ดของพวกเรานะครับมาแล้วก็มาวางในห้องแชทแล้วผมก็จะลองพิมพ์คำว่า Firebase ไปนะรูปไฟ Firebase พิมพ์โพะเข้าไป ปรากฏว่า status ที่ได้คือ unauthorized ไม่ผ่านนะฮะทั้งที่ผมไม่ได้ไปแก้อะไรถูกไหมฮะ ผมไม่ได้ไปคั่นกลางหรือไปแก้อะไรเลยใน payload นะครับ แต่มันไม่ผ่าน ดูครับนิดนึงว่า x-line signature ที่มาจาก server side นะฮะที่ Line ส่งมาให้เรา I ใหญ่ R ใหญ่นะฮะขึ้นต้นด้วย I ใหญ่ R ใหญ่ แล้วจบท้ายด้วย 8 เท่ากับ แล้วสิ่งที่เราได้ล่ะ W เล็ก X ใหญ่ จบด้วย W เล็กเท่ากับ ไม่ตรงกันเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ Community raise ขึ้นมานะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมาเฉลยข้อสอบ แต่ต้องบอกก่อนว่าให้เครดิตกับคนที่มาแชร์ด้วยนะครับ ก็คือคุณอาร์ตนะครับศิรภูมินะครับ ที่มาแชร์ฟังก์ชันนะครับในการที่จะ detect นะครับตัว Emoji ที่แนบมากับข้อความประเภท text นี่แหละนะฮะ แล้วก็แปลงให้มันรองรับตัว UTF-16 นะครับ เป็นฟังก์ชันสำเร็จรูปที่แชร์มาให้พวกเราได้ทดลองใช้กันนะครับ ผมเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะฮะ หน้าที่ของมันคือมันจะไป replace detect ก่อนแล้วไป replace ให้เรานั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าเมื่อเรา enable ฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ คราวนี้ผมจะเริ่มพิมพ์จากคำว่า demo ก่อน demo 1 2 3 ไปนะฮะ พอพิมพ์ demo ไปนะฮะ signature nu นะฮะ n เล็ก u ใหญ่จบด้วย k เท่ากับ กับสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาเอง n u นะฮะตรงนะฮะ k เล็กเท่ากับตรงเป๊ะในกรณีนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าตัวสคริปต์เมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมา มันจะ detect หา emoji ก่อน ถ้าไม่เจอ emoji มันก็ไม่ทำอะไร มันไม่ replace อะไรทั้งนั้นนะฮะ ผมก็เหมือนเดิมไปเอาตัว emoji ที่เป็นรูปไฟนะฮะ พร้อมกับ text ที่บอกว่า Firebase นะฮะ วางลงไปเลย 1 2 3โพะปรากฏว่าไงนะฮะ ปรากฏว่าผ่านนะครับ โอ้โห รอบแล้ว unauthorized รอบนี้ผ่านแล้วนะฮะ ก็คือว่าดู x line signature ที่มาจากเซิร์ฟเวอร์นิดหนึ่ง 7R เล็กนะครับ ปิดท้ายด้วย 4 เท่ากับ นี่ก็สิ่งที่เรา gen ได้ก็คือ 7R เล็ก ปิดท้ายด้วย 4 เท่ากับ ผ่านเหมือนกันเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณสคริปต์นะครับที่คุณอาร์ตนะครับศิรภูมินะฮะได้เตรียมมาให้เราแล้วก็ทดลองใช้นะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับนะฮะว่าตัว Emoji เนี่ยมันเกิดใหม่ได้ตลอดเวลา เกิดใหม่ได้ทุกปีนะครับ มันมีอัปเดตมาเรื่อยๆละนะฮะ มีตัวใหม่มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโค้ดชุดที่คุณเห็นที่มัน detect ได้ชุดนี้ที่เป็น regular expression เนี่ยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมถึงตัวใหม่ซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักพัฒนาคนไหนดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็รู้ regular expression ที่มันครอบคลุม emoji ตัวใหม่ๆนะครับที่เพิ่งออกมาด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะมาช่วยเม้นต์นะครับใต้วิดีโอไว้นะครับแล้วผมจะเอาสคริปต์ชุดนี้นะครับแปะไว้ในตัว description ด้วยให้คนที่มาดูเนี่ยสามารถที่จะก๊อปแล้วก็ไปใช้งานต่อๆกันได้นะครับ สังคมนักพัฒนาเราช่วยกันนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับนักพัฒนา Line Chatbot ที่พัฒนา Chatbot ด้วยภาษา Node.js นะครับไปเพิ่มนะครับตัว Verify Signature นะครับให้ Chatbot ของคุณมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยจะดีใจมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำคลิปนะครับ แล้วก็ให้ฝากติดตามนะครับ Line Developer Secret Tip ในตอนต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ